ลูกนี้สมชายยินลาบ จบขึ้นมาแล้วใส่โอ้โหติดไกลไว้หน่อยครับผมใบนี้โอ้โห8-10นะฮะ เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของ พี่สมชาย ได้แต่ไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่น แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะ เอาครับโยนแก่นไม่ได้ระยะครับฝ่ายตรงข้ามสามารถจับแก่นวางในระยะที่ตนเองอยากจะเล่นเลยฮะ มีสัน sniper ครับวางแก่นในระยะที่ตนเองคิดว่าถนัดที่สุดนะ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ครับทางด้าน ทีมของพี่อุ๊ดราชบุรีขึ้นคุมโซนก่อนครับทีมของประธานหนู เปิดมาใบนี้นี่ห่างจากแก่นอีกแล้วฮะ เปิดโซนกว้างอีกแล้วครับผมให้กับทีมเอกบางใหญ่ได้มีโอกาสขึ้นมาคุมโซนได้ง่ายขึ้นหรือขึ้นมาเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นครับผม เอาครับลูกนี้เข้าวงมา จบขึ้นมาครับตึบ โอ้โหใบนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวฮะ เอาครับเรามาดูลูกนี้ตีโดนรับ1ตีติดรับ2ครับพี่สมชายหยินมิล่า จะตีหรือเปล่าครับใบนี้ เอาครับถ้าติดมาคือกำไรฮะ โดนไปคือเจ้ากันนะ เข้ามา ลูกนี้สมชายหยินมีลาบ จบขึ้นมาแล้วใส่โอ้โหติดไกลไว้หน่อยครับผมใบนี้ ตีติดได้ดีครับผมแต่ติดไกลไปหน่อยนึงฮะ ยกขึ้นมาครับ ปาก ได้2แต้มครับ แต่2แต้มนี่โซนห่างอยู่ครับผมนะ พี่เล็กนี่น่าจะบอกว่าสบายสบายครับผมขึ้นลูกนี้ไปไม่กดดันเท่าไหร่ จบขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งลูกและลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีด้วยฮะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ ทางด้าน พี่สมชายครับผมเข้าวงมา ตีโดนรับ2ตีติดรับ3แล้วเหมือนจะไล่ทุกลูกด้วยนะฮะ เข้ามาครับ จบขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห ตีได้ดีครับผมใบนี้
ที่สนาม12เลยครับ
ตีได้2แต้มอีกแล้วครับผมใบนี้ครับพี่สมชายหยินมีลาบ ตึ้ง
ทำการแข่งขันที่
กำนันไหลมองครับตีได้สวยมาก <laughs> เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ครับทีมของเอกบางใหญ่ครับพี่เล็กเข้าวงมา จบขึ้นมาครับตึบ โอ้โหขึ้นมาเปลี่ยนอีกหนึ่งใบครับผม ลูกในมือตอนนี้เนี่ย ทางด้านทีมของเอกบางใหญ่เนี่ยได้เปรียบอยู่นิดหน่อยฮะ ลูกเท่ากันนะครับแต่ว่าทีมของประธานหนูเนี่ยจะต้องออกลูกมาก่อน เพราะฉะนั้นต้องอ่านดีๆครับลูกนี้ ครับเขาวับสมชายยินมิลาบ จะติดได้หรือเปล่าจกขึ้นมาแล้วตีโดนครับผมโอ้โห เป็นไงฮะใบนี้2หรือ1 1หรือ2หรือไม่เปลี่ยน กดดันนะคือ คนทีมไหนแพ้ตกรอบเลยนะ ถ้าใครชนะก็เข้ารอบต่อไปฮะ เดี๋ยวไฟดึง โอเค โอ้โหพี่สันลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนนะฮะ ต้องการแต้มเดียวเท่านั้นครับทีมของเอกบางใหญ่ตอนนี้ทีมทั้งสองทีมเนี่ยเหลืออีกคนละ2ใบนะครับแต่ทีมเอกบางใหญ่ต้องการ1แต้มเท่านั้นนะ ถามว่าทีมของเอกบางใหญ่ได้เปรียบไหมได้เปรียบอยู่ฮะได้เปรียบอยู่นิดนึงนิดเดียวเอง นะฮะ ใครพลาดนี่คือเสียเปรียบก่อนเลยฮะถ้ามีคนพลาดนะ เพราะฉะนั้นอีก2ใบในมือทั้งสองทีมคือ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ จบครับตึก โอ้โหแล้วหลุดโซนก่อนเลยฮะใบนี้ทำให้พี่เอก
ตีแต้มสองนะครับถ้าใครแพ้จะรู้สึกนะครับต่อให้หนึ่งแต้มนะครับในรอบนี้นะครับแต่ในรอบนี้ห้ามออกถ้าแพ้ห้ามออกไม่ต้องกันรอบต่อ
ทำให้ทีมของเอกบางใหญ่มีอะไรฮะ เอาครับมาเปลี่ยนใบนี้ฮะ พี่สันสไนเปอร์ครับผมมีอะไรอีก 1ใบฮะ
ทีมชาติก็ต่อทีมชาตินะครับตีแต้มสอง เอาตอนนี้นะครับจบ
ตีโดนใบเดียวเท่านั้นครับผมเกมทันที จะทำให้ทีมประธานหนูตกรอบนะครับถ้าตีโดนใบเดียวนะครับ เอาครับพี่สัน เข้ามาครับ ตีโดนเกมแล้วครับลูกนี้ พี่สันสไนเปอร์เข้าวงมา กับสวัสดีพี่ทั้ง500กับ500คนด้วย ขอมาแล้วฝากกด แชร์กดละ1แชร์แล้วตีโดนครับผมโอ้โหจบเลยฮะ ก็เกมไปครับผมทั้งทีมของเอกบางใหญ่ครับผมเอาชนะทีมของประธานหนูเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายไปได้ครับผมนะ